กูเอาน้ำมันรถเผานะมั้งแฮนี่
โอ้ครับ แย่งกันครับ โอ้ ยบังครับพ่อพี่น้อง
แต่บ่ค่อยได้ปานใดครับ
สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวนงหากินมันครับมื้อนี้บ่าวนงสิพามาเบิ่งวานแหน้องปลาไหลกันครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศมาวานแหครับ เบิ่งครับ รถพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาวานแห เป็นไง นะครับมื้อนี้ มื้อนี้มากับเซียนแหครับมื้อนี้ โอ้ เบิ่งครับปลาเพิ่น บรรยากาศบ้านแหครับ ได้บ่ครับ
ได้ครับ
โอ้ โอ้ปลากดหลายเจ้ะ
โอ้ยเขาเอาไปไล่แล้ว
โอ้ครับโอ้ ปลากดขึ้น
กดขึ้นครับเอาแยงป่ะ เอาปลากดป่ะ
โอ้ กดเหลือง โอ้บังครับมีตัวงามเนาะครับปลากดน้องปลาไหล โอ้บังครับ ปลาขึ้นนะครับ เอาเอา
ไหว ไอ้สบายเลยว่ะ
โอ้ โอ้มีแต่ปลากดอะ สองตัวป่ะครับ อืม เอาคนอีกตัวหนึ่งครับปลากด
เอาน้ำมันรถเผานะมั้งแฮ
เอาแม่โยนไกลนิดๆเนาะ โอ้โห
เอาคนเอาก็มันเอาไปกดวนมาจุ่ม
โอ้รูวันตา
ปรากฏปลาขะเนียง อืม สองตัว น้ำลึกบ่อยู่นี่ โอ้มันท่านสอดส่งอยู่ อืม ปรากฏหน่อยบ่
ปรากฏน้อย
ไม่ได้ฟังคุณอีกตัวหนึ่งมันบ่
ใส่
นี่ดิอีกตัวหนึ่ง
สองตัวติ
อืม เหลี่ยมแมบๆอยู่คนน่ะ ครับสองตัวปลา
กด กดว่ากด เอาเอาเงี้ยมาเขียนเอา
อืม
โอ้ไปเลย ที่สอง
เกี่ยนเอาก่อน
จะมาถึง
บอกประธานมาเดี๋ยวมาสิมา สองตัว คืออยู่ โอ้น้ำเลิกอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ปรากฏตัวนี้ไหมโอ้มึงครับนี่เลยครับ โอ้ไอ้เราหมานด้วยนี่ไหมบอกนี่สามสี่ตัวเลยครับ โอ้ โอ้น้ำเลิกครับ มึงครับน้ำเลิกบ่เลิกครับพ่อพี่น้องลงมาวานแห โอ้ปรากฏตัวนี้ไหม โอ้ ปลาดุกไว้ โอ้ครับ สุดยอดเลยครับโอ้หมานคักดอกนี่ โอ้ปรากฏกระถือกอะ หวานหมด มันบ่แม่นหมานไผหมานมันมันหมานแต่เพิ่น เฮามั่วกินเดือกๆสิโอ้ปรากฏตัวนี้ไหม
นี่
โอ้ครับปลาดุกอ่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกใส่โลครับ
ปลาดุกใส่โล
เอามาไอ้แซมขึ้นมาวาดดิ ขึ้นมาวาดพี่ขึ้นมาวาดพี่นี่มานี่
ปลาขะแยงวะ เมื่อวานเดี๋ยวปลากด
โอ้เขาได้ปรากฏตัวทอเสียนนี่
เมื่อวานเดี๋ยวปลาขะแยงก็เอาดอก เมื่อวานเดี๋ยวปลากดเมื่อวานเดี๋ยวปลาขะแยง สามเส้น เส้นครึ่ง
บ่เกี่ยวดอกอันใดมันกระถือกนั่นล่ะปลามันตัวใหญ่นั่นน่ะ
บ่อันนั้นนั่นแหมบ่ถึงใส่ด่างใส่ไข่ สามเส้นครึ่ง อยู่ใส่ด่าง
เจ้าไล่เหี้ยจังได๋เจ้าจะเป็นคนไล่เหี้ยข้างในไปได้ยกลูกขึ้น
นี่นี่นี่ เด้อ
อืม โอ้ยบางทีเขาวัน เฮ้ยพี่เขาถือดอกละสองดอกละสามให้ หืม อันนี้ตัวใหญ่
บัวตัวใหญ่บ่เขาเจ้าได้
โอ้นี่แหละเนาะเรียกงามๆคนละใส่กับเฮาเลยดิ
เอาตัวลูกอ่อน เอาลูกอ่อนมันก่อน
มันใส่งานวัดเดี๋ยวนี้เขามันใส่งาน
เอาแม่ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บังครับ
เขาเจ้าใส่ไงเอาใส่แม่ไข่
กดกดไข่ครับเดี๋ยวให้โอกาสหักเงียงก่อน
วันนี้ปลาหน่อยจะติดตัวใหญ่
อืมโดน เสียง โอ้ไข่ไหม บัว ป๊าดปรากฏไหม สี่ห้าเมียนี่มีแต่บอกยังไงวะ
เอ๊ะตายเลยหมอ่
แม ปรากฏใส่โล่ตัวนี้ ใส่ใส่ละใส่ละ โอ้ไอ้กายมาแล้วครับแต้มแรก
ตายที่ไหนนะอะไรพูดตายที่ไหน
โอ้ใครวะใครยังใครวะ
ขามันไข่เนาะ
เงียบจีเงียบจี
อันนี้นะ
นี่เอาถังมาใส่น่ะถัง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
ถังไอ้เสี่ยม นี่เออถังเลย
แล้วติดเย็นแล้วติดเย็น
บ่ขอ
ระหว่าง
ขอดขอดเชื่อผม
หาเงี้ยมันก็ได้เนาะ เออหากับโยนลงน้ำทางน้ำมาละ
วันนี้ก็โยนใส่พื้นด้วย
พุ่นซิกขึ้นโคกมาได้ข้างหลัง
คนที่เหยียบก็โดนด้วย
เหยียบขึ้นบ้าน เดี๋ยวแค่มันไปทางเขาแล้ว
อันนี้ก็สิเมดแล้วนี่ของเจ้านี่
มันเกิดอะไรกันนั่น
ครับ เขาถือกันยังไงติ
หน่อยก็เอาสะสมไปฮะ
โอ้ เอาปานนั้นเลยบ่ไอ้ โอ้ โอ้ ใส่นี่ไหม
มาแล้วมาแล้วพี่
โอ้บังครับ บังก็ปรากฏใส่นี่ครับ ได้ยกยกขึ้นยกขึ้นท้าย
ไปไปพูดไปพูด
ฮะบ่ใส่ถุงนี่บ่
เนี่ยมันตกน้ำ ได้สักตัว ได้สองตัวรอบนี้
โอ้ย
ดึกแกะ นี่เดี๋ยวมาจับ
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ
เอายกยกยก
ถ่ายรูปส่งไอ้ไอ้สีไอ้สีรอ
มันบ่เห็นเจ้าเอาลงต่ำกว่าเจ้าเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวสองตัว
เอา
ไม่ได้สอง
หมดกัดว่ะ
ใส่ส่งขายเงี้ยเรามันกัด
มันขืนมันกัดตัวไปเลยโอ้ปลาแย่งตัวหนึ่งปลาขาวตัวหนึ่งครับ
นี่ อันนี้อันนี้ได้อีกได้แบบนี้
ครับปลากด
โอ้ทิม แม่แม่นมาจิตก็สิเด็ก
มึงครับ
นี่เต็มบักใหญ่ๆว่ะ
นี่จะบอกง่ายๆนะประสิทธิ์นี่ไง
เขาต้องคิดขึ้นไปของเครื่องคุณมันสิมันมันสิมีแต่บ้านอยู่ข้างบนอีก
แอนขึ้นไปสิ อืมเจ๋วเจ๋ว
มืออื่นไม่อยู่บ่
ปลาขาวครับอู้มีแต่ไข่ไข่
มืออื่นไม่อยู่บ่
พูดละสองแต้มครับ
เฮ้ยอันนี้เต็มไง
ว่าเบ็ดมันนำกิน้
โอ
บ่บ่กินหรอกเพราะว่าคน
คนวานเหียมันบ่กินในน้ำมันบ่นี่นะ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปสูง ตัวนี้ไหม ใส่ยังสีได้ไหมคือคัก
ว่าเลี้ยงไงวะยังไง บ่ตับเนี่ยบอกว่าหัน
บ่ตัดแล้วมันดินเนียนเนียนเนียนสุดๆน้ำมันแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวติด
ระวังเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดจับเดี๋ยวจับให้ลูกจับให้ลูก จับให้ลูกโคตรลงก่อน น้ำไอ้จีโพด
โอ้ครับ
ใส่ใส่ใส่เบิ่งลูกดู
ใส่ไง หืม เอ้
อุตส่าห์ได้
โอ้ย
เขาได้ปรากฏมายังเสียวประหลาดกันมากมันบ่ได้ขึ้นนี่
มันประหลาดที่แมงงู
หมื่นหมื่นรวยๆอยู่ติ
โอ้ประหลาดประหลาดประหลาดรอดรอด
ก็สิรอดได้สองเส้นห้า
รอดรอดรอด
หลอดหลอด
ตัวหน่อยติ
มันว่าแต่หัวมันออกได้มันก็ออก
ใหญ่กว่าปูมือหน่อย
โอ้ยมันปลดบ่
ประหลาดไล่กำกายอยู่
ติ
ห่วย
เห็นตัวพร้อม
เห็นโตแล้วคุ้มขึ้นมามันบ่ขึ้นกันยัง
เอาไอ้มาจุ่มบ่เฮา เดี๋ยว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 ดอกนี่กันสิขึ้นมาโพด
ถุงเขียวอยู่เซเว่นเอาปลาถุงเขียวใส่อยู่ดิ
เดี๋ยวต้องเขียวอยู่หลังเก็บเงี้ย
เดี๋ยวนะ ไอ้จนปลาใส่ถุงกัน
เดี๋ยวปานมาถือสองตัว
โอ้คันจังสีก็ไข่อยู่นี่จังสีเดือด ครับ
แต่บางเรื่อง
กำลังถือน้ำเขาครับเขาซัดกันบึ้มบึ้มอยู่
กำลังเล่นมัน
ครับ กายมาอยู่ครับ ปล่อยมันถิ่มลงล่างเลยไอ้เดี๋ยวผมปลดเดี๋ยวเดี๋ยวผมหักเนี่ย
โอ้ยสี่นะแม่ นี่ปลามันปลามันเริ่มถอยลงมาแล้ว ปลาขึ้นปลามันปลามันถอยลงมาแล้ว
เจอไก่ยังเดียว วิ่งไปสุดท้าย
หากินไก่ดิ
เอาอยู่ไปนี่
เหลืองไงมันนึง
โอ้ใจเย็นๆขึ้นมาก่อนใจเย็นๆจะส่งให้
ตรงเนี้ย
นี่แหละว่างั้นละ
ตรงแล้ว
เลี้ยงอ๋อยเลี้ยงอ๋อย
มามาบุกกับปลา ปลา
โอ้ทั้งนั้นว่าขึ้นมาแล้วครับทั้งนั้น โอ้ สาม สี่บนตัวนั้นสามบนเลยสี่บนตัวนั้นโอ้เกินเกิน โอ้ยเกินหน้าเกินตาดอกนี่มันครับ
เอาเอา เดี๋ยว ดุกที่เพิ่นได้ป่ะ ยกยกยกโอ้ตัวใหญ่เลยน่ะ
โอ้บอกนี่ตัว
ฝนมาแล้วแมวแมวไหม
เออ
เออนั่นแหละมาย่านละมาย่านเราฝน
เออนี่ละนี่ละ
ไอ้ที่อีกอ่ะ
เอ้ โอ้
กี่กี่ตัวครับเนี่ย สามสี่สามตัว
โอ้
โอ้ได้ตั้งสามตัว
เห็น มันตาบอดปะวะ มึงดีๆมันตาบอดวะปรากฏซุ่มเนี่ย
โอ้ย
มึงกับผู้วันน่ะ
ได้กี่ตัว
ตาบอดวะปรากฏอ่ะ
บ่บอด
เออ โอ้บักนี่ตาบอดแล้วก็กับพ่อแม่น้อง ผมมาแม่นแท้ๆ
ได้ได้กี่
ทางทางทาง
ได้กี่ตัวครับโอ้ได้ตั้งสามตัว
อืม
โอ้มันมันถือนะห้องมันถือมากพอดีเลย
มันมันก็ถึกหลายกันบ่
ถึงแล้วเราถือมองเก้าเลยนะล่องเก้าเลยแล้วนั่น <laughs> วันสามรอบถึงสามรอบนั่น
อือ
ถึงล่องเก้าอัน
มันครับปลาขาวครับใส่งามๆครับปลาขาวอ่ะ
คือว่าได้ปรากฏอีก
นี่เด้ปลากดบักไง
ปรากฏสามตัว
ใส่งามๆเลยตัวนี้
โอ้รุ่นนี้ติดเบ็ดเด็กกับมวนและกรุ๊ปแล้วเนี่ย
อ๋
ดึงแล้วดึงตกน้ำเลยที่นี่ทำแม่นตกนะ
อ
ดึงก็ก็ตกตกหลุดที่นี่
รุ่นห้อยไก่จะบ่หัวซักกินลงมา
โอ้ยคูบให้ท่านอีหลี
เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้
เว้ยบ่ทันบ่ทันบ่ทัน
เบิ่งเบิ่งอันไหนเนี่ยโอ้เบิ่งครับ
ได้ยังก็
มีแต่หัวล้วนๆครับนี่
โอ้
มีแต่มีมีแต่ปลาผู้ชายเด้นี่ เบิ่งเปียงมันมีหนวด
บ่มันมีใครอยู่ดิ
ที่แรกว่าเสียวใส่ไงให้พกคนไปมาใส่ไงเกินคนเหรอ
ว้า อาจิว่า
อยากสิว่าว่าซาน
มาซานเด้
อยู่นู่นน่ะ
ถือหลายบ่ทั้งหุ่น
ยังไง้
โอ มึงครับปรากฏอ่ะ
ปรากฏ ปรากฏก็
มันจะใส่ยังไงครับ ไอ้เรามา โอ้ถือหลายมันนะครับ สามตัวสี่ตัวครับดอกมันสีมันอ่ะ
เห็นมันต่างกัน
เห็นไหม
ว้า มันจะบ่ได้ซุ้มเฮียทิมนะบ่เยอะเนี่ย นะครับ
ใกล้ได้ซุ้มเหียถิ่มแล้วนะบัง
โอ้
ไม่ต้องซุ้มดอกอันนี้ขาดเสียขาดขาดอันนี้แล้ว
มึงครับ ผลงานไอ้แล้วอ่ะ อุ้ย ปรากฏล้วนครับอันนี้ปรากฏล้วน นั่นครับ หมานครับครับเพื่อนเพื่อนน่ะ เบิ้งตัวนี้ครับ ตัวนี้แห้งจังครับ ครับปรากฏมาใส่อืม เป็นไงได้ใช่
จังน้อยก็เมาแล้วนี่
อืม
ก็เดียวกับที่ก็เดียวกับที่
อัน ส่วนของทีมงานเฮากับบ่ปานใดครับอืมพอสี่ห้าโลครับ
นั่นกินป่ะเนี่ย
มึงครับ
ไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วแล้วว่ะ
โอ้ย มึงครับตัวนี้แห้งจังครับพ่อแม่น้อง
ของทีมงานเขาครับของทีมงาน
มึงครับตัวนี้ไอ้ไก่ส่งเข้าประกวดครับตัวนี้เงียงกับบ่ปักครับสิแทงมือบนดอกได้บ่
เงียงกับว่าหัก
เออ ไข่
ในกระดอกกระเดียเนาะ
ไข่นะ
มึงครับ
ติดเบ็ดเนาะ
ว้า
ไข่กระสาก
ลูกหนามเลย
นี่ครับครับ ไอ้เสียมารุ่นนี้ต้มส้มครับรุ่นนี้ ไอ้สู่เขาดอกเนี่ย จอมสีครับดอกเนี่ย
ไอ้แบบ อันนั้นก็คอมเมนต์มาว่า
ต้องของมาแล้วอืม โอ้สามตัวบนตัวนี้ โอ้ สี่ตัวบนโอ้หมานเกิน อืม ดูดูดู นี่ไงโดนอยู่ตัวนึงนะพี่ ตาแดงอยู่ครึ่งอยู่นั่น เห็นอยู่นั่นตาแดงอยู่ครึ่งอยู่เออ โอ้บังครับ นี่จะใส่งามๆครับตัวนี้ครับ ปลาจากหนองปลาไหลครับอันนี้
ลงคาถาให้นะ
ครับขาวครับ
ได้เยอะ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 
ได้อยู่
ได้เยอะโอ้สอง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 
สองตัวสองตัวสองตัว
เด็ดผักบุ้งมาใส่เลย
เนี่ยนั่น ดิ้นแนวแนวนั่นนั่นนั่น
ตีไหมตีไหมบอกกันนี่แหละกูว่า จับถือว่าหันนี่
ไข่เนี่ยไข่ไม่ไข่ครับไข่
นี่ฮะ ดิ้นแนวแนวฮะ ครับของไอ้แซมปลากดครับ
เอ้าเขาได้สาม เขาได้สามตัวดิ เขาได้สามตัวดิเขาเอาเอาลงอันนี้ว่าเขาเปิดว่าหันสองตัวดิ
อันนี้ของพญาต้นครับปลาขาวครับ ส่วนไอ้แซมนี่ปลากระแยง
โอ้ ปรากฏปรากฏโอ้ปลา
บ่ปลากดบ่
ปลาขำซะนะ
ก็บ่เห็นมี
ปรากฏว่า
ก็บ่เห็นมีปลากระแยง
มีแต่ปรากฏปลาเงี้ยงไม่มีดอก
บ่มีหรอก
มีดอกปลาเงี้ยง
ปลาแยงบ่เห็น
ปลาเงี้ยงตัวทนนี่ปูมือ
ไปแย่งมันออกไล่ละ แต่บอกยังไม่ไล่ตัวอันนี้ปรากฏกดเหลืองกด
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ไล่ไล่เบิ่งเนี่ย
เหลืองหน่อย
อันนี้ลูกมัน
โอ้ได้สามหมื่นเนี่ยว่าหันน่ะ
สามตัวเลยบ่
สามเดี๋ยว
ว้า
มันคือหมานให้ละไอ้หมานร้องมึงมึงนะ
มือไม่อีกก็เข้ามา ที่เขาจะมาอยู่ จองจองที่ให้ผมเลยนะพี่มึงเนี่ย
เอา เออ
เอา
เอาลองมาหาสู้กันฟังเลยประเดี๋ยว
เอาจองจองคาถาให้ผมเลย
เอานะโม
โอ้
นะโม
นี่
เอาเรื่องน้ำหุ่นมากนะครับ
คนหมานคนหมาน มาทุกรอบ ได้ทุกรอบได้ทุกรอบ
มึงครับ
ปลาปลากดน้อย
ใส่สวยๆครับใส่สวยๆดูนี่ปลาไข่ทั้งนั้นครับ
ว่าแม่นปลากดดิ ปลาไข่กันนะ
เอาแต่ปลาไข่ครับปลากดเบาครับ โอ้เบิ่งครับ
ทำไมพี่หมานจังวะ
โอ้ โอ้พี่น้อง
เอาแขนเสียบแล้วแขนเสียบ
เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งฝ่ามือครับ ดอกนี่อ้ายแล้วขึ้นมาน่ะ เอ็นไงครับ รุ่นนี้สามขีดสี่ขีดได้ครับสามนี่
พี่ได้ไหมนะ
ครับไอ้แล้วหมานครับดอกนี่แล้วว่า อันนี้ใส่เบบี้ครับใส่เล็กๆกันมาเอาไปปนตัวนี้
โอ้ยนอนก็เศร้าหรือมั้ง
ขายเมื่อถุงนี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลท้องหมดนะ
ไอ้ยา
สองดอกสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง วันจะลืมเวลาเนาะเจ้าย่ามันมวนน่ะ อืมตอนนี้ต้องธรรมะชโยเท่านั้น
หลักครอบครัวแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งไอ้เราสิสู้เป็นตัวอย่างเต็มจอมดอกนี่ จอมเสียก ชิโม่ดิชิโม่ดิ
โอ้แตกใจเลย
อืม
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ดอกสุดท้ายอำลาดอกอำลาครับดอกอำลา
บังอำลาครับ
โอ้ใส่ใส่นี่แกมมันยังครับใส่นี่
เบื้องหน้าเบื้องหน้า
เอ้าบนแน่บ่เห็นตาแล้วครับดอกนี่
มันลุกเข้าไปข้างในหมดแล้ว
เนี่ยบ่เห็นตาแล้วไปหมดแล้ว
ตัวตัวหำเนี่ย
โอ้ก็แม่นเหี่ยวสำเนียงก็เอาอยู่ดิ มีแยงคือกันบ่อืม
หางมันเลยเนาะ ตัวหางมันเลย
โอ้เดี๋ยวหลายเตียบ
โอ้ครับ ไอของ
ไปสรุปผลงาน
ของทีมงานดับแนวนี่ก็ได้เครื่องคู่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งไอของทีมงานข้างๆกันครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ้งครับ อันนี้ของไอ้เบิ้งครับอันนี้อันนี้คือปลาขาวด้วยครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ้งปลากระเงี้ยงกันครับ โอ้ มันโพดโพครับพ่อแม่พี่น้อง นะ โอ้ยอันนี้ก็จังคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นถุงปลาขาวครับอันนี้ถุงปลาขาวครับ จังครับ โอ้นี่แต่คนมันหมานครับฮอดสี่ทุ่มแล้วนะครับเฮาก็สิกลับบ้านกันแล้วครับ เดี๋ยวมาเช็คปลากันครับมื้อนี้เฮามาเช็คปลากัน โอ้ยเบิ่งครับพ่อพี่น้อง
แต่บ่ค่อยได้ปานใดครับมัน
ไอ้มื้อนี้ว่าทีมงานว่าบ่ค่อยหมานปานใดครับมื้อนี้
แหขาด หลุมคุ้ยนี่แหละ
แหขาดครับมื้อนี้ บ่บ่บ่ค่อยหมานปานใดครับ
แหขาดหลุมคุ้ยนี่แหละมัน
ก็พอได้ปนอยู่ครับมื้อนี้
พอได้แบ่ง
สองสามชั่วโมงครับพอได้ปนครับ
ฮะพอ
ครับมื้อนี้บ้านน้องก็ขอตัวลาก่อนเด้อครับเด้อผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับไปแล้วครับ